ในการทำคอนเทนต์ลักษณะนี้กับคนอื่น แต่กับน้องอุ๋งอิ๋ง FC รับบ่ได้ครับเมื่อคืนนี้นะครับก็เกิดเอ่อเหตุการณ์ที่บ่คาดคิดนะครับ FC หลายคนก็ได้เบิ่งคลิปแล้วนะครับเนาะแล้วก็อ่าหลายคนก็บอกว่าบ่เหมาะสมนะครับ เพราะว่าเป็นอีหยังที่หลายๆคน FC ส่วนมากนะครับ ผมไปไล่ดูคอมเมนต์แล้วอ่าในใต้คลิปของคนที่เพิ่นลงคลิปไว้นะครับเนาะ FC ส่วนมากนะครับร้อยหนึ่งนี่สิมี คนที่บ่เห็นด้วยกับอ่าการทำคลิปลักษณะนี้อยู่มีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ คนเลยโดยซ้ำไปนะครับเนาะก็คือเรื่องของเรื่องก็คือว่าเมื่อคืนนี่ไปแสดงอยู่ที่อ่าเพชรบูรณ์นะครับเนาะที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ก็เรื่องของเรื่องก็คือมีอ่ามีคอนเทนต์หรือว่ามีการถ่ายคลิปเกี่ยวกับอ่าบุคคลหนึ่งที่เพิ่นโด่งดังในโลกโซเชียลนะครับเนาะ FC เพิ่นก็หลายอยู่ดอกนะครับ ตรงนี้นะครับบ่าวชนจะบ่ได้เว้าถึงเอ่อโดยรวมของเพิ่นเพราะว่าบนเวทีแล้วก็คลิปตัวอื่นที่อ่าเพิ่นไปถ่ายกันเนี่ยบ่าวชนจะบ่เว้าถึง แต่บ่าวบ่าวชนจะมาเว้าถึงคลิปที่อยู่ด้านล่างเวทีนะครับก่อนน้องอุ๋งอิ๋งรอขึ้นเวทีนะครับ จะมีภาพอ่าจะมีหลาย ๆ คลิปที่ออกมาคือเป็นภาพที่อ่าบุคคลนั้นเพิ่นได้ไปแลบลิ้นปริ้นตาใส่กับน้องอุ๋งอิ๋ง ซึ่งเป็นภาพที่ FC หลาย ๆ คนเบิ่งแล้วบ่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็อ่าคำว่าคอนเทนต์นะครับ อยากให้แยกคำว่าคอนเทนต์กับคำว่าอ่าความเหมาะสมแล้วก็ภาพลักษณ์ให้ออกนะครับ ภาพลักษณ์ของน้องก็คือภาพลักษณ์ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตรงนี้ FC แฟนคลับนี่อ่าที่ติดตามน้องก็คือภาพลักษณ์ของน้องอ่าน้องเป็นคนใสๆซื่อๆเป็นภาพลักษณ์ที่ FC มักตรงนั้นนะครับบ่แม่นเอาอิหยังก็บ่รู้มาใส่ ถ้าจะลงคลิปนะครับ ถ้าตัดต่อตรงถ้าตัดตรงนั้นออกนะมันจะเป็นผลดีมากเลยนะครับก็บ่มีกระแสอิหยังบ่มีดราม่าอิหยังแต่บ่บ่ตัดออกนะครับบ่ตัดออกแล้วก็เป็นมันก็จะมีคำเว้าอิหยังที่บ่เหมาะสมเนาะครับเนาะซึ่งเข้าใจแล้วครับว่าอ่าบุคคลนี้เพิ่นอ่าเพิ่นการการทำคอนเทนต์ของเพิ่นก็คือเป็นคอนเทนต์แบบนี้แหละคอนเทนต์แรงๆ FC แฟนคลับ ผมก็เป็น FC เพิ่นคือกันบ่แม่นว่าผมบ่บ่เบิ่งบ่เบิ่งคลิปเพิ่นเพิ่นเบิ่งผมเบิ่งคลิปเพิ่นตั้งแต่เพิ่นบ่ทันได้ดังพู้นนะครับตั้งแต่เพิ่นยังอ่าอิหยังก็ยัด เอาอันนี้ยัดบุหรี่ขายแต่ก่อนนะครับ จนกว่าจนตอนนี้เพิ่นดังเพิ่นดังมากแล้วนะครับแล้วก็เป็นคอนเทนต์คอนเทนต์ของเพิ่นนี่จะเป็นคอนเทนต์ลักษณะแรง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 แบบว่าเป็นคำพูดคำจาที่บอกง่ายๆคือคอนเทนต์แรงมากนะนะครับ FC ที่ติดตามเพิ่นนี่จะรู้ว่าเพิ่นทำคอนเทนต์ลักษณะใด แต่ละคอนเทนต์ของเพิ่นจะแรงๆทั้งนั้นมีแต่คำหยาบคาย ตรงนี้ก็คือบ่าวชนเบิ่งคอนเทนต์เพิ่นเนี่ย ไปติดตามเบิ่งคลิปเพิ่นนี่ก็เข้าใจว่ามันเป็นคอนเทนต์แต่นะครับ แต่ FC คิดเชื่อไอ้คิดคือผมบ่ว่า การที่มาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งกับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็มาทำภาพแบบนี้ออกมาเนี่ย มันมีภาพภาพแบบนี้ออกมา แต่บ่ฮู้ว่าผมบ่ฮู้ว่าช่องของเพิ่นนั่นลงคลิปหรือยัง แต่ช่องที่อยู่ในเครือข่ายสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ลงหลายคลิปแล้วนะครับ แล้วก็โดนตำหนิอย่างมากมายหลายคนหลายคอมเมนต์แนะนำให้ลบคลิปนะครับ ผมทำคลิป ผมบ่เคยตำหนิผู้ใดนะครับ ในการทำคลิปส่วนมาก ผมจะสนับสนุนสนับสนุนแล้วก็ชื่นชมทุกคนที่ที่ผมกล่าวถึงที่บ่เว้าถึงนี่มีคลิปนี้คลิปแรกนะครับ ที่ผมจะตำหนิเพราะว่าอย่างอ่าก่อนจะปล่อยคลิปนะภาพใดที่มันบ่บ่เหมาะสม ก็คิดถึงอ่าภาพลักษณ์ของน้อง คิดถึงภาพลักษณ์ของวงก็ตัดออกแน่หรือเบลอภาพหรืออ่าเอาเสียงตรงนั้นออกก็ได้นะครับไอ้เรื่องบนเวทีผมบ่เว้าถึง เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเอ่อการแสดงของเพิ่นอยู่แล้วนะครับเพิ่นฮู้จักเพิ่นฮู้กันอยู่แล้ว แต่ว่าล่างเวทีเนี่ย มันเป็นอ่าเวลาส่วนตัว เพราะว่าบ่ทันได้ขึ้นเวทีเนาะมันยังไม่ถึงเวลาการแสดง ตรงนี้อยากตำหนินะครับนะอย่าให้เกิดแบบเหตุการณ์แบบนี้บ่อยคำว่าคอนเทนต์คำว่ายอดวิวคำว่าอีหยังก็สร้างต้องให้มันอยู่ในในความเหมาะสม แต่ถ้าจะไปเฮ็ดกับคนอื่นบ่าวชนคิดว่า เอฟ ซี ไม่ว่าเลยนะบ่าวชนว่า เอฟ ซี บ่ว่าเลย ในการทำคอนเทนต์ลักษณะนี้กับคนอื่น แต่กับน้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี รับบ่ได้ครับ แล้วก็ต่อต้านแล้วก็แนะนำแนะนำให้ลบคลิปบ่ฮู้ว่าเจ้าของคลิปเพิ่นเห็นหรือยังคอมเมนต์ที่ เอฟ ซี ให้บอกว่าแนะนำว่าให้ลบคลิป มันก็มี เอฟ ซี ที่มาคอมเมนต์ในใต้คลิปเพิ่นคือกันว่ามันเป็นอ่าเอิ้นหยังก็อ่ามันเป็นคอนเทนต์ของเพิ่นเข้าใจว่าเป็นคอนเทนต์ของเพิ่นแต่อะไรที่ไม่เหมาะสมก็ต้องตัดออก อีหยังที่บ่เหมาะสมอีหยังบ่สมควรอีหยังที่มันกระทบต่อภาพลักษณ์ของน้องก็ต้องตัดออก ก็ยังมีคอมคอมเมนต์มาลักษณะแบบว่าอิหยังก็อ่าสักวันเพิ่นว่าอ่าน้องต้องเจอคอนเทนต์แบบนี้เยอะขึ้นอยู่แล้วทำใจเถอะ เอฟ ซี ตรงนี้ผมก็ยิ่งรับบ่ได้เพราะว่าหยังเพราะว่าเฮ้ยน้องยังน้อยอยู่ใดยังแค่อายุสิบเจ็ดปีนะครับ ถ้าผ่านไปจักยี่สิบอ่าอีกจัก สามสี่ ปีผ่านไปเนี่ยบ่าวชนว่าเออตรงนี้น่ะอ่า เอฟ ซี ก็ยังสิบ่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 ต่อต้าน ถึงจะต่อต้านก็ส่วนหน่อย เพราะว่าหยังเพราะว่า อืม เราไม่จำเป็นต้องมาทำคอนเทนต์แบบนี้ก็ได้ในการทำคลิปในการหายอดวิวในการอ่าหายอดผู้ติดตามนะครับบ่จำเป็นต้องมาทำคอนเทนต์แนวนี้และอีกอย่างหนึ่งคนเสียก็คือคนในองค์กร แล้วก็คนเสียคือคนในองค์กรบ่แม่นไผเลยก็คือน้องอุ๋งอิ๋งนั่นแหละนะครับ คนที่เขาบ่มักเนี่ยเขาจะไปทำคอนเทนต์ที่เสียหายนะครับ อย่าลืมว่าทุกอย่างมีสองด้านเสมอนะครับ มีส่วนต่อต้าน มีส่วนเห็นด้วยบ่มีส่วนส่วนที่บ่เห็นด้วยก็มีนะครับ อยากให้คิดเยอะๆนะครับ เพราะว่าแต่คนที่ลงคลิปเนี่ยก็บ่แม่นว่าอ่าตาสีตาสาที่ไหน <laughs> นะครับ อยากให้คิดเยอะๆนะครับบ่าวชลทำคลิปบ่าวชลไม่เคยตำหนินะครับ ตั้งแต่เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งมาตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาบ่เคยตำหนิส่วนมาก ส่วนมากเลยนะครับ หรือเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจะชื่นชม แล้วก็นำเสนอแต่สิ่งที่ดีนะครับ บางครั้งมันอาจจะมีเขาเอิ้นหยังก็อ่าหัวข้อมันอาจจะแรงไปหน่อย แต่ในเนื้อคลิปน่ะมีแต่ชื่นชมทั้งนั้นนะครับ ขอล่ะครับนะขอการทำคอนเทนต์อะไรก็ช่างนะให้คิดก่อนจะเผยแพร่นะครับ คิดเมืองผลเสียมันจะเกิดนะครับ ผมเชื่อได้เลยว่าคลิปตรงนี้น่ะ ยอดวิวดีแน่นอนครับ ยอดวิวดีแน่นอน ยอดเอ่อเขาเอิ้นหยังก็ยอดวิวดีแน่นอน คอมเมนต์เยอะแน่นอน คอมเมนต์เยอะเพราะหยังเพราะว่าทัวร์ลง แต่ที่ที่แต่ที่ลดลงคือหยังคือยอดผู้ติดตามจะลดลง เพราะ เอฟ ซี จะกดออกเยอะมากนะครับ ผมไปเมืองแล้วโอ้กดออกเยอะแฮงนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็นะครับซอยเมืองซอยแย่งกันเฮาเป็นบุคคลภายในยิ่งแต่ต้องจะต้องระวังในการนำเสนอคอนเทนต์มีเยอะแยะนะครับคอนเทนต์มีเยอะแยะ ตรงนี้ก็เข้าใจแล้วว่าเราเป็นคนแฮงเป็นคนที่คอนเทนต์เพิ่นจะแฮงแต่ว่าเฮาก็สามารถที่จะลบออกได้ในในส่วนที่ไม่น่าเอาออกจังซี่นะอ่าแลบลิ้นปิ้นตาแลบลิ้นเฮ็ดใส่อีหลาน้อยจังซี่มันไม่น่าไม่น่าโผล่มาให้เห็นในโซเชียลของอ่าเครือข่ายสาวน้อยเอาออกก็ได้ แต่ส่วนคำแรงๆอยู่บนเวทีตรงนี้ก็แล้วแต่สิพิจารณาเอาบ่าวชลบ่ไปก้าวก่ายเพราะมันเป็นสิทธิของท่านแต่ว่าไอ้ตรงนี้ที่ยังไม่ขึ้นทำการแสดงอยู่และด้านล่างเวทีเนี่ยท่านสามารถสิตัดต่อได้นะครับ ท่านบ่บ่เอาภาพออก ท่านก็เบลอเอาก็ได้อ่าแต่บางท่านก็เอาขึ้นขึ้นปกเป็นปกเลยนะ <laughs> ซึ่งมันเอ่อ เอฟ ซี เห็นแล้วมันโอ้โหรับไม่ได้ แต่ผมบ่ฮู้ว่าไอ้เจ้าของคอนเทนต์ดังๆนี่เพิ่นสิลงคลิปเพิ่นบ่นะครับเพิ่นก็ทำคลิปคือกัน แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นลงหรือยังนะครับ แล้วก็มึงย่องแย่งซอยกันเด้อพี่น้องเพื่อว่าบางครั้งเนี่ยนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งส่วนมากอ่าเพิ่นมักเบิ่งอุ๋งอิ๋งในแบบฉบับของน้องอุ๋งอิ๋งแบบเป็นเด็กบ้านๆเป็นเด็กใสๆซื่อๆบ่แม่นเป็นเอาอิหยังก็บ่ฮู้มายัดใส่ให้น้องยังมันยังไม่ถึงเวลานะครับ หรือถ้าถึงเวลาแล้วให้น้องอยู่ในลักษณะนี้ผมว่าอ่ากระแสของน้องอุ๋งอิ๋งจะอยู่ได้นานในโลกโซเชียลในอ่าความฮักความแพงของ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ ตัวนี้ก็ขอฝากไว้ในเด้อครับนะครับ เอฟ ซี คิดเห็นจั่งใดก็มามาคอมเมนต์มาคุยกันนะครับใต้คอมเอ่อใต้คลิปของบ่าวชลนะครับ ส่วนบ่าวชลบ่เห็นด้วยกับอ่าคลิปที่ออกมาในแนวแลบแลบลิ้นปิ้นตาที่อยู่ด้านล่างเวที ส่วนข้างบนเวทีก็ให้พิจารณาเอาบ่าวชลบ่ไปขอก้าวก่ายเพิ่นเนาะครับเนาะคลิปนี้บ่าวชลลาไปก่อนสวัสดีครับ